มาแล้วนะคะกับเจ้า All New ORA Good Cat นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยเขาก็เปิดตัวมานานแล้ว แต่ว่าช่องเรายังไม่ได้เลิกรีวิวสักที เพราะว่ารอราคาอยู่ค่ะ แล้วพอราคาออกมาก็ขอเรียกว่าเจ้า ORA Goodbye เลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าราคาพังจริงนะคะ แพงอะไรเบอร์นี้แม่ เมื่อปลายเดือนตุลาที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่จะเปิดตัวทาง Great Wall Motor ประเทศไทยได้มีการเปิดจองเจ้า ORA Good Cat นะคะ รถไฟฟ้าคันจิ๋วที่จะเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทย โดยกระแสตอบรับเนี่ย แล้วก็ความสนใจเรียกได้ว่าท่วมท้นค่ะ ยอดจองพุ่งสูงมากถึง 4,000 คันเลยนะคะ โดยที่ลูกค้าทั้งหลายเนี่ยยังไม่ทราบราคากันเลย แต่พอผ่านไป 1 สัปดาห์ค่ะ ทาง ORA Good Cat ก็ได้เปิดราคาอย่างเป็นทางการ จากที่ใครหลาย ๆ คนคิดว่าราคาจะเป็นตามที่คาดหมายนะคะ กลับพบว่าเกินความคาดหมายไปไกลนะจ๊ะ อ่ะ มาถึงคิวพูดถึงเรื่องราคากันแล้วนะคะ ตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาถึง 989,000 บาทค่ะ เรียกได้ว่าจุกอยู่นะเกือบล้านเลยทีเดียว ส่วนรุ่นรองมานะคะ คือตัวโปรนะคะอยู่ที่ 1,059,000 บาทค่ะ และในตัวท็อปสุดนะคะ หรือว่า Ultra อยู่ที่ 1,199,000 บาท เมื่อเห็นตารางแบบนี้แล้วนะคะ บอกได้เลยว่าราคาจุกจริงมันเทียบ Mazda 3 เทียบ Altis หรือว่าเทียบ Honda Civic ได้เลยทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยมีข้อครหาในเรื่องของราคาพอสมควร ว่าแพงไปไหมสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า 100%ขนาดตัวเล็กแบบนี้ ถ้าดูตามตัวรถนะคะ เหมือนเราได้แค่รถ B segment เท่านั้น แต่ราคาเนี่ยล่อไป C segment เลยทีเดียว ซึ่งจุดนี้เนี่ยใหม่มองว่าเป็นข้อเสียนะคะ ที่เขาออกความจุแบตเตอรี่มาทั้งหมด 2 แบบ ใหม่มองว่าควรเลือกไปเลยค่ะ อยากได้แบบไหน 400 ก็ 400 หรือว่า 500 ก็ 500 นะคะ เพราะว่าถ้าเราทำแบตเตอรี่เหมือนกันนะคะ ออกมาจำนวนมาก ราคา pricing ต่างๆ ต้องทำได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของราคาเนี่ยมีคำถามไหมคะว่าทำไมมันถึงสูงแบบนี้นะคะคำตอบก็คือเพดานภาษีของรถไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างสูง โดยภาษีสำหรับรถทั่วไปเนี่ยก็คือสูงอยู่แล้ว แต่พอเจอรถไฟฟ้าสูงไปอีกค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาไม่เล็งเห็นถึงประโยชน์ในเรื่องนี้หรือเปล่าทำให้เรื่องของภาษีต่างๆ ยังคงสูงสำหรับรถไฟฟ้า แล้วเรื่องราคาต่างๆเนี่ยมันก็เลยจับต้องยากแบบนี้ค่ะ เอาล่ะ มาต่อกันที่มิติตัวถังนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยความยาวอยู่ที่ 4,235 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,825 มิลลิเมตร และความสูง 1,596 มิลลิเมตรนะคะ ในส่วนของมิติตัวถังเนี่ยฟังดูแล้วถือว่าได้เปรียบมากกว่ารถ B segment อยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าใหม่เนี่ยเคยไปสัมผัสตัวจริงที่ Motor Expo ที่ผ่านมานะคะ ก็มองว่าภายนอกเนี่ยดูเล็กนะคะ แต่ว่าพอนั่งแล้วพื้นที่ภายในดูกว้างขวางกว่าที่เห็นนะคะ แล้วก็ดีไซน์คอนโซลต่างๆ ในส่วนที่เทอะทะเนี่ยก็คือถูกตัดออกไปเหลือแต่พื้นที่ส่วนที่จำเป็นเท่านั้น ต่อกันที่ฟีเจอร์อำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ใครที่อยากจะ say goodbye กับเจ้า Good Cat ตัวนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเปิดใจอีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องของฟีเจอร์สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของเขาจัดหนักจัดเต็มให้สมกับราคาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าได้อะไรมาบ้างคะ 1 นะคะ ล้ออลลอย 18 นิ้วนะคะ ได้ล้อขนาดใหญ่เต็มซุ้มเลยค่ะ 2 ระบบไฟ LED ปรับสูงต่ำออโต้ ไฟสูงออโต้นะคะ ในเรื่องของหน่วย Memory Seat ต่างๆนะคะ ก็มีมาให้กระจกมองข้างไฟฟ้า เบาะไฟฟ้า พวงมาลัยแบบ EPS นะคะ เท่านั้นยังไม่พอ หลังคา Panoramic Roof ค่ะ ระบบเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แบบนี้มาครบหมดเลย ถึงช่วงของระบบความบันเทิงแล้ว ก็ให้มาแบบแน่น ๆ เหมือนกันนะ ออปชันในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นจอสัมผัสขนาด 10.25 นิ้ว ถือว่าใหญ่เลยนะคะสำหรับตัวรถ body รถประมาณนี้ หรือชุดมาตรวัดนะคะ พร้อมจอแสดงผลขนาด 7 นิ้วนะคะ หน้าจอทั้ง 2 อันเนี่ยก็เชื่อมติดกันเป็นจอนอนยาวแบบนี้นะคะทำให้มันเหมือนกับผู้นำเทรนด์ค่ะใครคะ ใครคะ คือเจ้า Mercedes-Benz นั่นเองนะคะ ดีไซน์คล้ายๆกันเลยนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะคะ หรือที่เรียกว่า Active Safety นะคะ ถือว่าน่าสนใจมากแล้วก็ให้มาเยอะมากเลยนะคะ ขอสรุปขึ้นไว้ให้ตามนี้นะคะ แล้วก็ใหม่ขอยกตัวอย่างอันเด่นๆขึ้นมาสัก 2-3 อันให้ฟังแล้วกันนะคะ อย่างที่ใหม่ชอบมากๆก็คือระบบช่วยจอดอัตโนมัติ 3 รูปแบบนะคะ IPA ก็คือจอดแบบเข้าช่องนะคะ จอดแบบขนานเส้นทางเดินรถ แล้วก็จอดแบบตามแนวเฉียงนะคะในส่วนอื่นๆนะคะ ไม่ว่าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันแบบนี้นะคะ มีมาให้นะ รวมไปถึงการเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่นะคะ เตือนมุมอับสายตากล้อง 360 องศานะคะ ก็ถือว่ามีมาให้ครบนะคะ ก็เรียกได้ว่าจะมองแต่ภาพลักษณ์หรือมองแต่ไซส์ของรถเนี่ยก็คงไม่ถูกนักนะ เพราะว่ามันก็มีออปชั่นความปลอดภัยต่างๆ มาให้เยอะแล้วก็ครบครัน ใครที่เปิดใจนะคะ แล้วก็หลับตาข้างหนึ่งนะคะ รวมไปถึงมีตังเยอะหน่อยนะคะ ก็จัดเจ้าคันนี้ได้เลย แต่ถ้าเป็นส่วนตัวใหม่แล้วนะ ก็มองว่า ยังไม่เอานะคะ ไม่ไหวราคาไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ น้องก็ขอผ่านก่อนส่วนใครนะคะที่จองไปอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไร หรือว่าลองได้ขับตัวจริงแล้วนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยค่ะ